ดัชนีตอนนี้ก็ลงมาแถว 1388
ใช่ครับ
จริงๆเลขก็มงคลนะ 1388
ครับ
อืม
ครับแล้ว
นะครับแต่ต้องเรียนทั้งสองท่านอย่างนี้ครับจุดสำคัญเนี่ยณจุดตรงนี้เนี่ยดัชนีเนี่ยไม่ควรจะหลุด
ครับ
1382
อืม
ครับ
อันนั้นสำคัญเลยถ้าจำกันได้ 1382 เนี่ยเบรกแทบตายอ่ะตอนนั้นนะครับตอนที่ลงไปแล้วเบรกกลับขึ้นมาได้แล้วก็มายืนได้แนวโน้มตอนนั้นเปลี่ยนขึ้นไปจนทำให้ขึ้นไปทดสอบที่ 1,400 ต้นๆ
ครับ
อืมอืม
1403 ได้นะครับเพราะว่าเบรกจุดนั้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยดัชนีเนี่ยต้องอยู่ที่ 1382 ไม่เกินห้ามลง ถ้าลงไปก็แนวโน้มอาจจะต้องมาคุยกันใหม่นะครับเพราะข้างล่างมันก็มีแกลบอยู่เหมือนกันเปิดแกลบไว้ประมาณสัก
อืม
1368 1370 ประมาณนั้น
ครับ ครับ
ครับ
นะครับดังนั้นถ้ามองตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าน่าจะยืนได้
อืม
ณจุดนี้นะครับวันนี้นี่กระพริบโอ้โหบวกแทบจะต้องหลีตาดู 0.75
อ่า
อืมครับ
เปิดบวกสุกประมาณ
ครับ
0.73 อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นแนวแต่จริงๆโอกาสวันนี้มีโอกาสเด้ง
ครับ
ครับ
อ่า
ที่บอกว่ามีโอกาสเด้งคือมีปัจจัยอะไรเข้ามาสนับสนุนนะครับคุณกัณฑราครับ
ปัจจัยหลักๆในเมื่อวานลงแรงเกินไป
อ่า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 
<laughs>
นะครับจริงๆนะครับคำถามนี้ก็จริงๆตอนนี้คำถามนี้เลยครับหุ้นไทยตอนนี้ขาดปัจจัยสนับสนุนหลัก
อ่
อืม
ๆมันไม่คือต้องบอกว่าคุณจตุพรคุณอดุลมันตลาดตอนนี้มันขาด
า
story อ่ะ
ครับ
อืมครับ
นึกออกไหมครับ GDP ก็ยังไงก็ไม่รู้นะครับนโยบายกระตุ้นก็ยังไม่ทราบ
อืม
earning ก็เดี๋ยวประกาศเยอะขึ้นเรื่อยๆจนถึงกลางเดือน
อืม
นะครับกลางเดือนปลายเดือนก็มีแต่มุมมองรู้สึกจะ น้อยลงนะผมว่า
ครับ
ครับ
นะครับมันขาด story ที่จะทำให้คือต้องทำไมเขาต้องมาซื้อตลาดเรา ต่างประเทศทำไมต้องซื้อตลาดเราหรือนักลงทุนเองทำไมต้องมาซื้อที่ตลาดนี้นะครับมันขาด
อืม
story ใหม่ๆอยู่ ซึ่งก็ทำให้ตลาดหุ้นเราอาจจะผันผวนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถามว่าราคานี้ดัชนีตรงนี้ถูกไหมผมคิดว่าถูก
อืมครับ
ครับ
ไม่ว่า earning จะเป็นเท่าไหร่ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เรายืนอยู่ที่95อาจจะลดไปเหลือ93อย่างเงี้ยดัชนีตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าคาดหมาย
ครับ
แต่นักลงทุนอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองเป็น นักลงทุนระยะกลางยาวนิดนึงนะครับที่ผมบอกต้องกลางยาวเพราะอะไรเพราะผมอยากจะลากไปจนถึงเฟดลงดอกเบี้ยจริงๆ
อืมอืมอืม ครับ
BOT ของเราลงดอกเบี้ยประมาณ
ครับ
กลางปีผมเชื่อว่ากลางปีไปแล้วเนี่ยดัชนีน่าจะดีมากขึ้นครับ
อื
อื
ม
ม
ครับครับถ้าคุณกัณฑราบอกว่าช่วงนี้ทุกอย่างมันถูกหมดละยังมีหุ้นตัวไหนที่น่าเก็บเพื่อรับราคาที่กลับขึ้นมาฟื้นขึ้นมาไหมครับ
ก็สำหรับหุ้นนะครับที่เราเคยคุยกันหุ้น property หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น SC Asset เนี่ยรู้สึก
อืม
ออกมาราคาเป้าหมายอยู่ที่ 4.40 บาท Dividend Yield 5.2 เนี่ยซึ่งหุ้นอสังหาหลายๆหุ้นเนี่ยนะครับ เราไปค้นพบว่าถ้าซื้อช่วงเนี้ยช่วงเดือนกุมภาเนี่ยท่านจะได้ผลตอบแทนประมาณ 7-9%
อ
อืมครับ
ืม
นะครับคือซื้อนี่ซื้อขายไม่เอา dividend นะครับซื้อแล้วขึ้นมาแล้วพอจะใกล้ๆจะ
ครับ
XD ก็ขายออกไปอันนี้คือสถิติ
อืมอืมอืม
นะครับงั้นน่าจะเป็นช่วงที่ ซื้อตอนนี้น่าจะเหมาะสมในช่วงนี้นะครับจะทำให้ได้ตอบแทนประมาณ
ครับ
7-9%
อืม
อืม
ครับผม ไม่ต้องไปรอปันผลด้วยถูกไหมฮะ
ไม่ต้องรอครับขึ้นมาก็ขายไปเลยครับ
7-9% อืมครับ
อืม
นะครับ
กลุ่มอสังหามี SC ยังมีตัวอื่นๆไหมครับในมุมมองของคุณกัณฑราครับ
ก็มี AWS นะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้ก็ยังได้อยู่ AP ก็ได้
อ่า AP
อื มครับ
AP ก็ได้นี่นะครับประมาณนี้ครับ
ครับครับนอกจากกลุ่มอสังหาแล้วครับคุณกัณฑราครับยังมีกลุ่มอื่นๆไหมครับที่น่าสนใจ
ครับ กลุ่มท่องเที่ยวคงทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น MINT ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับกลุ่มโรงพยาบาลก็ดูดีขึ้นนะครับพระรามเก้า
อืม ครับ ครับ
ก็ยังถือเป็นหุ้นที่เราแนะนำในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยทั้ง
อ๋อ
MINT ทั้งพระรามเก้า
ครับครับครับ
อืม
ครับแล้วก็จริงๆใครชอบหุ้นตัวไหนเนี่ยก็ไปดูข้อมูลนะผมว่าก็เก็บได้หมดแต่ว่าต้องขออนุญาตถือนิดนึงช่วงนี้
อืมอืมอืม
นะครับอาจจะต้องถือนิดนึงเพราะตลาดอย่างที่ผมบอกขาดปัจจัยหลักขาดปัจจัยสนับสนุนยาวๆฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะเห็นสภาพตลาดตรงนี้เป็นไปก่อนนะครับเอายังมีหุ้นที่เราคุยกันอยู่ประจำคือ
ครับ
JPARK นะครับก็เป็นหุ้น growth คือผมกำลังจะบอกว่าเราอาจจะเก็บหุ้น
ครับ
growth ไว้บ้างเป็นศูนย์หน้านะครับตลาดผันผวนเอาหุ้น
อืม
dividend มาไว้ในพอร์ตบ้าง ก็จะเป็นแรงรับที่ดีนะครับ
ครับ เมื่อกี้ที่พี่
ครับแล้วผิดพลาดอะไรขึ้นมายังได้ dividend มันก็นอนหลับฝันดี
อ๋
อ่
นะครับ
อ
า
ซื้อรับ dividend ดูดีนะครับ
ครับ คือราคาไม่ไปแต่อย่างน้อยก็ยังมี อีกสิ่งหนึ่งที่ก็ช่วยได้อยู่ถูกไหมฮะ
การจะมี dividend แต่ที่ผมแนะนำไปตอนนั้นคือเราขายพอขึ้นมาเนี่ยเราขายก่อน dividend
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดไม่แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นก็อาจรอดีเวเดนก็ได้ถ้าอย่างนั้น
นะครับแต่ว่า dividend ครับก็มี5กัน 4-5% นะผมว่าที่ผมเรียนไป
อืมอืม
อืม
นะครับอย่าง JPARK เนี่ยปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ 7.20 บาทนั้นอ่อนตัวมาก็ซื้อได้
อ่าเจฟ้าเจ
ครับ ครับเหมือน เมื่อกี้พี่กัณฑราบอกว่าใครที่มีหุ้นอยู่แล้วก็ถือไว้แต่ถ้าใครยังไม่มีหุ้นล่ะครับผมแนะนำยังไงครับ
ครับไม่มีหุ้นก็หาจังหวะเข้าซื้อได้ครับแถวๆในช่วงเวลาตลาดเกิดลงมาตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเขาเรียกฮะเป็นช่วงที่เหมาะสมคือในช่วงนี้1 1 1 3 8 0 1390ผมว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการเก็บหุ้น ถือว่าไม่แพงแล้วก็ยังไม่ได้ชน
อืม
1,400 แล้วปัจจัยพื้นฐานปีนี้เราก็ให้กันไม่ต่ำกว่า
อืม
1,500 อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ไปคอยรับผลดีในเรื่องของการลดดอกเบี้ยในช่วงประมาณกลางปีจนถึงครึ่งปีหลังครับ
ครับครับ
อืมครับ
กลุ่มแบงก์ในมุมมองของคุณกัณฑรายังน่าสนใจไหมครับเพราะว่าหลายคนเองก็จับตาเรื่องของท่าทีของกนงเอยหรือว่าทิศทางเรื่องของดอกเบี้ยขาลงต่างๆนะครับ
ก็เป็นเรื่องของดอกเบี้ยขาลงด้วยอาจจะลดความหอมหวนดูหน่อยลงไปหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแบงก์เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามผมย้ำอย่างนี้
อืม
เวลาฝรั่งเข้าเนี่ยนะครับ น้ำมันราคาตกเขายังซื้อเลย
อ่า
อื ม
นึกออกไหมบางวันเอ๊ะทำไมวันนี้เราถ้าฝรั่งเข้าดูง่ายครับ AOT น้ำมันลงแต่หุ้นน้ำมันขึ้น
ครับ
ครับ
แบงก์ขึ้นงั้นเขายังอยู่ใน SET หลักอยู่เนี่ยเวลาถ้าเกิด
อืม
flow มันเข้ามามันมาแน่แต่ถามว่า
อืม
อืม
ถึงแม้จะไม่ได้มีอะไร คือดอกเบี้ยอยู่ในขาลงแต่ถามว่าราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยมันก็ ลงมาพอสมควรแล้วห่างจากปัจจัยพื้นฐานอย่าง K-Bank เนี่ยผมคิดว่าห่างจากปัจจัยพื้นฐานประมาณ 15-20 บาท
ครับ
นะครับถามว่าต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานไหมต่ำกว่า
อืมอืมอืม
อืมอืม
นะครับงั้นก็ยังซื้อลงทุนได้
ครับ
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ สัปดาห์หน้าคุณกัณฑราประเมินตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างครับยังผันผวนในลักษณะนี้อยู่ไหมฮะ
ผมคิดว่ายังเป็นช่วงที่ผันผวนอยู่นะครับโดยที่ผลประกอบการก็ทยอยออกมาหนักขึ้นหนักขึ้นด้วยคือตอนนี้
อืม
คือไม่พอเราไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาเนี่ยก็เราก็จะไปจับที่ปัจจัยที่ earnings ที่ผลประกอบการ
ครับ ครับ
ดังนั้นหุ้นแต่ละตัวก็จะ vary ไปตาม earning ที่ดีไม่ดี
อืม
ต้องบอกว่า พอดีคาดเกินคาดดีกว่าคาดนะครับถ้าดีกว่าคาดหุ้นก็จะขึ้นถ้าเท่าที่คาดก็อาจจะลงเพราะมีแรงขาย
จ้า ครับ อืม
on fact นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักลงทุนเห็นนักวิเคราะห์ท่านพูดว่าหุ้นตัวนี้ดีเกินคาดในโอกาสที่เขาจะปรับเป้าขึ้นไปมีสูง
ครับ อ
อืืม
มอ่ะก็
นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดู earning เป็นหลักครับ
ครับก็ดูเป็นรายตัวไปนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าหุ้นที่ผมเรียนไปพวกนั้นเก็บได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
JPARK MINT PR9
ครับ
นะครับ SC-AP พวกนี้ครับ
ครับครับผมอ่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่อยากให้หลายหุ้นนะเชื่อว่าในพอร์ตท่านคงมีอยู่หลายหุ้นอยู่แล้ว
วันนี้ ครับผม สุดท้ายนี้อยากให้คุณกัณฑราอวยพรแฟนๆรายการนิดนึงครับวันตรุษจีนวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนครับ
ครับ ครับก็ขอคือเราเป็นนักลงทุนนี้เราก็ไม่ได้อะไรมากนะครับขอให้หุ้นทุกตัวของท่านในพอร์ตทุกตัวของท่านขึ้นขึ้นขึ้นครับ
ครับเฮงๆรวยๆเช่นกันนะครับพี่กัณฑรา
ครับครับนะ
ครับครับครับผมรายการด้วยครับ
ครับ คร
ครั
บสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณรายการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ